ไอเดียป้ายติดคอเสื้อสำหรับแบรนด์เล็กๆเพิ่มความโดดเด่น และสร้างเอกลักษณ์ ในยุคที่ธุรกิจเสื้อผ้า และแฟชั่นเติบโตอย่างรวดเร็ว การสร้างจุดเด่นให้กับแบรนด์เล็กๆเป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะป้ายติดคอเสื้อที่ไม่เพียงแค่ให้ข้อมูลของสินค้า แต่ยังเป็นพื้นที่ในการแสดงตัวตน และเอกลักษณ์ของแบรนด์อีกด้วย หากคุณกำลังมองหาไอเดีย และแรงบันดาลใจในการออกแบบป้ายติดคอเสื้อ บทความนี้มีคำแนะนำที่จะช่วยให้แบรนด์ของคุณดูโดดเด่น และเป็นมืออาชีพ ทำไมป้ายติดคอเสื้อถึงสำคัญต่อแบรนด์เล็กๆ 1. สร้างการจดจำแบรนด์ ป้ายติดคอเสื้อช่วยเพิ่มความทรงจำให้กับลูกค้า เพราะเป็นสิ่งแรกที่มองเห็นเมื่อลูกค้าสวมใส่ 2. เพิ่มความน่าเชื่อถือ การมีป้ายติดคอเสื้อที่ออกแบบมาอย่างดีทำให้สินค้าและแบรนด์ดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น 3. เสริมเอกลักษณ์แบรนด์ ป้ายที่มีดีไซน์เฉพาะตัว จะช่วยสร้างความแตกต่าง และบ่งบอกถึงตัวตนของแบรนด์ ไอเดียป้ายติดคอเสื้อสำหรับแบรนด์เล็กๆ 1. ป้ายเย็บแบบคลาสสิกวัสดุที่นิยม ผ้า คาเทิลผ้า ซาดหรือผ้า คานวาสจุดเด่น ให้ความรู้สึกหรูหรา และเรียบง่ายเหมาะสำหรับแบรนด์ที่เน้นความเรียบหรู หรือสินค้าแนวมินิมอล 2. ป้ายพิมพ์ลายแบบ Heat Transfer วิธีทำ พิมพ์ลายลงบนเนื้อผ้าโดยใช้ความร้อนข้อดี ไม่มีรอยเย็บ ดูเรียบเนียนไปกับตัวเสื้อเหมาะสำหรับแบรนด์เสื้อผ้ากีฬา หรือแบรนด์ที่เน้นความทันสมัย 3. ป้ายปักลาย 3 มิติจุดเด่น ให้สัมผัสที่โดดเด่น และเพิ่มความมีมิติไอเดีย เพิ่มเติม ใช้ด้ายสีเมทัลลิก หรือด้ายเรืองแสงเพื่อเพิ่มความน่าสนใจเหมาะสำหรับแบรนด์ที่ต้องการสร้างความพิเศษ เช่น สินค้า Limited Edition 4. ป้ายแบบรีไซเคิลวัสดุที่ใช้ ผ้าจากเส้นใยรีไซเคิล หรือกระดาษรีไซเคิลจุดเด่น สื่อถึงความยั่งยืน และใส่ใจสิ่งแวดล้อมเหมาะสำหรับแบรนด์ที่ให้ความสำคัญกับ Eco Friendly 5. ป้ายแบบ QR Code ฟีเจอร์พิเศษ ลูกค้าสามารถสแกน QR Code เพื่อตรวจสอบข้อมูลสินค้าเหมาะสำหรับแบรนด์ที่ต้องการเพิ่มเทคโนโลยี และการเชื่อมต่อออนไลน์ 6. ป้ายแบบถอดออกได้ข้อดี ลูกค้าสามารถถอดป้ายออกได้หลังจากซื้อเหมาะสำหรับเสื้อผ้าสำหรับเด็ก หรือแบรนด์ที่เน้นความสบาย เคล็ดลับการออกแบบป้ายติดคอเสื้อให้แบรนด์โดดเด่น1เลือกวัสดุที่เหมาะสม วัสดุที่ดีไม่เพียงทำให้ป้ายทนทาน แต่ยังช่วยเพิ่มคุณค่าให้แบรนด์ 2. ใช้สีสันที่สื่อถึงแบรนด์ เลือกสีที่เข้ากับธีมของแบรนด์ เช่น สีที่ตรงกับโลโก้ 3. ข้อความชัดเจน ใส่ชื่อแบรนด์ โลโก้ ขนาดเสื้อ หรือแม้แต่ข้อความพิเศษ เช่น Made with Love 4ไม่ซ้ำใคร เพิ่มลูกเล่นเล็กๆ เช่น การใช้ตัวอักษรลายมือ หรือกราฟิกเฉพาะ คำแนะนำในการเลือกโรงงานผลิตป้ายตรวจสอบคุณภาพ เลือกโรงงานที่มีตัวอย่างงานให้ดูขั้นต่ำการสั่งผลิตสำหรับแบรนด์เล็กๆ ควรเลือกโรงงานที่ไม่มีขั้นต่ำ หรือขั้นต่ำต่ำความรวดเร็วในการผลิต เลือกผู้ผลิตที่มีเวลาส่งมอบที่ตรงเวลา สรุป ป้ายติดคอเสื้ออาจดูเป็นองค์ประกอบเล็กๆ แต่มีบทบาทสำคัญในการสร้างเอกลักษณ์ และความประทับใจให้กับลูกค้า แบรนด์เล็กๆ สามารถสร้างความแตกต่างได้ด้วยการออกแบบป้ายที่สะท้อนตัวตนของแบรนด์ เลือกใช้วัสดุ และดีไซน์ที่เหมาะสม พร้อมทั้งใส่ใจในรายละเอียด เพิ่มเอกลักษณ์แบรนด์ของคุณด้วยป้ายติดคอเสื้อที่ใช่ และสร้างความประทับใจให้ลูกค้าในทุกครั้งที่สวมใส่ ค้นหาไอเดีย และเคล็ดลับเพิ่มเติมได้ที่นี่